หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สองสาม ได้จัดชุดบรรเทาสาธารณภัย ลงพื้นที่อำเภอนาแห้วจังหวัดเลยนะคะ เพื่อช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากพายุคาจิกิโดยเร่งด่วนค่ะ ทั้งเรื่องของการทำแนวป้องกันน้ำและแจกจ่ายถุงยางชีพ เตรียมความพร้อมรับมือสถานการณ์ฉุกเฉินอย่างต่อเนื่อง หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สองสาม สำนักงานพัฒนาภาคสอง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาได้จัดกำลังพลชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็ว ลงพื้นที่ชุมชนบ้านเหมืองแพร่อำเภอนาแห้วจังหวัดเลยค่ะ เพื่อให้ความช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากสถานการณ์น้ำท่วมฉับพลัน แม้ว่าอิทธิพลของพายุคาจิกิจะอ่อนกำลังลงแล้วนะคะ แต่ว่าฝนที่ยังคงตกหนักอย่างต่อเนื่อง ประกอบกับมวลน้ำจากพื้นที่ตอนบนที่ไหลลงสู่แม่น้ำเหืองทำให้พื้นที่ลุ่มต่ำริมแม่น้ำมีระดับน้ำที่เพิ่มสูงขึ้น และส่งผลกระทบต่อประชาชนในวงกว้างค่ะ ทางหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สองสาม จึงได้ส่งกำลังพลเข้าดำเนินการอย่างเร่งด่วน ด้วยการช่วยกันกรอกกระสอบทรายวางแนวป้องกันน้ำ ขนย้ายทรัพย์สินมีค่าของชาวบ้านขึ้นที่สูง และร่วมกับจังหวัดเลยค่ะ แจกจ่ายถุงยังชีพอาหารปรุงสำเร็จ และน้ำดื่มสะอาด เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น นอกจากนี้ค่ะทางหน่วยยังได้ประสานงานกับส่วนราชการ ผู้นำชุมชน และอาสาสมัคร เพื่อสำรวจพื้นที่เสี่ยงภัยเพิ่มเติม และเฝ้าระวังสถานการณ์อย่างใกล้ชิด โดยได้มีการเตรียมกำลังพลและอุปกรณ์ต่างๆ ให้พร้อมปฏิบัติการอย่างเต็มที่ เพื่อให้สามารถเข้าช่วยเหลือประชาชนได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ หากเกิดสถานการณ์ฉุกเฉินขึ้นในอนาคตค่ะ